มาแวนแหครับพี่น้อง แต่ว่ากับค่ำแน่ละเด้เที่ยวนี้ อันนี้ตอนลงตอนลงไปบ้านเนาะตอนอันนี้ลงทางแพร่ตะพูนครับพี่น้อง เอาเบิ่ง มากับทีมงานเลยครับอุปกรณ์ของกับแห โอเคเนาะ ไปเบิ่งตอนบ้านเที่ยวแรกพี่น้อง มีฮอดเสียงปลาโดดไหม มองหันแหมอยู่เทิงกันแพน่ะแหม ตาดได้บุนี่เสียงปลาโดดนะ บาทแรกพี่น้อง แต่ว่าคือบ่โดดโดงเดงวะ คันมันมีปลานี่มันโดดโดงเดงโดงเดงเลย
มันอยู่คัน
ได้บ่ได้ก็เอา จะไปปิ้งกินโอ้นั่นเห็นว่าหยังมันขาวเวินๆมาแล้วพี่น้อง
ไปดู
นี่เด้ ปลาอีหยังนี่ฮะ
มันหอนอยู่ปลามันอยู่ลึก
ได้ตัวหนึ่งพี่น้อง เปลี่ยนหม่องพี่น้อง มันก็แตกดีนะเว้าถึงเนาะ ว่านแหก็แตกดีแต่ว่าบ่มีปลาแหเข้าแหพี่น้องเอ้ย คันมีปลามันสิขาวเวินๆดอก หากินดูครับหม้องนี้จนรู้จักแล้ว บ่ติดเลยพี่น้องลองเปลี่ยนหม้องพี่น้องว่านหม้องเลิกเบิ่งบ่หั้นว่านหม้องตื้นๆบ่ค่อย บ่ค่อยปานใด ลองหยับๆเบิ่งเนาะ ห่าเที่ยมันมาอยู่น้ำทางเลิกๆน้ำตื้นๆบ่ค่อยเห็นแต่เก่าอยู่ตื้นมันหลายเดะ บ่ค่อยมีปานใดเนาะ คันมีมันโดดเดะโดงเดงโดงเดงเดะ ให้มันเขาเจ้ามาหัวกะวานไปว่าหั้น
อืมเขาเจ้ามากวนก่อน
เออ นี่เด้อุ๊ยหยังนั่นอุ๊ย
อุ้ย
เหี้ยตัวหนึ่ง
ปลาหากล้วย
บ่บ่บ่หันแหมเหี้ยปลาอิหยังเหี้ย
นั่นนั่นนั่นเอาของตรง
จับบ่ได้เลยจับบ่ได้
ของตรง
ปลาหากกล้วยพี่น้อง
นั่นนั่นนั่นหยุดเลยนะ
จั่งใดสิเอาได้น้อ
นั่นนี่สิถือของนั่นนี่
<laughs>
เอาเสียจับ
โอเคจับออกได้บ่ มันก็สิออกอยู่บ่มันติดแหอยู่เดะ ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือพี่น้องปลาหากกล้วย ให้พี่น้องเบิ่งกันนะปลาหากกล้วยพี่น้องปลาหากกล้วยใหญ่เติบ มันมีปลาอิหยังบุนี่อยู่ตัวหนึ่งไฟสอดเลยนี่นี่นี่ โอ้มีหลายตัวอยู่ข้างในก็มีอีกตัวหนึ่งนะ ปลาหยังปลาจอกบ่
อืมกระจอกหน่อย
กระจอกน้อย นี่ไหมนี่ไหมนี่ไหมเอาอยู่บ่ปลาอีแปง
ใส่เลย บ่เอา
ปลาหยังก่อบ่แม่นปลาอีแปงบ่วะ เบิ่งแล้วพี่น้องหม้องหั้นมันอยู่เลิกๆเราต้องมาเลิกๆพี่น้อง สิแม่นสิได้ปลาหยังแหน่ล่ะวะ ว่างหั้นได้ ปลาหากกล้วยพี่น้อง แต่ว่าอยู่นำโขดหินมันก็ต้องมีอันนี้เนาะพวกปลาหมูทอกไหม แต่ว่าคันอยู่นำโขดหินก็เอายาก โอ้ยเฮ้ยโดดโดดพี่น้อง โอ้โอ้โดดด้วยพี่น้องว่าแต่มีแต่ตัวน้อยๆ ปลาหยัง ปลาจีนพี่น้องได้ปลาจีน ปลาจีนได้เป็นฝูงพี่น้อง โอ้ พี่น้องมาเบิ่งอันนี้ <laughs> อื้อ พี่น้องโอ้บ่อยากพาก โอ้ยหลายหลายหลาย เอาไล่ไปทีละตัวพี่น้องโอ้ยโดนเด้อคลิปอัน อื้อพี่น้องมันอยู่เป็นฝูงเลยพี่น้อง
โอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย
โอ้ตัวอีหยังนี่ แต่เก่าปลานี่มันบ่อยู่นี่เด้แต่เก่าปลานี่มันอยู่เทิงๆพู้นเด้ โอ้โอ้คูแล้วพี่น้องเอาเอาอะไรลงไปได้ก็ได้ อ๋อ
หยิบเอาหยิบเอาข้างล่าง
เพื่อตัวนะ
เออเออ
โอ้โหแม่นอยู่บ่โอ้โหโอ้โหโอ้โอ้ตัวใหญ่ๆพี่น้อง ปลาอีแปงหางแดงเอาให้ยานาง เอามันหลุดลงเองเลยเหรอ
อืม
อืมจับใส่กันเอาไปแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง
อุ๊ย นั่น เขามันบ่ได้ใหญ่
ว่าเป็นหยัง
อืม
จับเอาห้องห้องก้นมันไว้ ห้องก้นมันไว้ห้องก้นมันไว้ เอา โอ้มันอยู่เป็นฝูงเลยเนาะเออนั่นๆหลุดลงไปแล้วเด้อตัวหนึ่ง
อุ๊ย
<laughs> สองตัวพี่น้องปล่อยมันไป บ่ทันได้ฮอดคาบมันนะ โอ้ดินในของดาวๆพี่น้องเอ้ย นี่ไหนเราเฮ็ดอิหยัง มาไป ตัวนี้ปล่อยซะนี่
อืม
โอ้หลายอยู่พี่น้องว่ามันซาวตัวใด โอ้สองตัวบ่แม่นบ่ โอ้บาดนี้คุ้มบาดนี้คุ้ม
อืม
มันไป บ่ต้องปล่อยดอกมันตายแล้วมั้งนั่นมันอยู่
อุ๊ย
โอ้เสียดายแท้ บ่มันเสียดายว่าหยังเดะเสียดายมันตาย มันตายแล้วนะแหมพี่น้องคันว่ามัน หลุดแล้วมันไปนี่บ่ได้ว่าเดะ หลุดแล้วมันก็ลอยไปตายคือเก่านั่นนะความหมาย โอ้คุ้มๆบาทเดียวพี่น้องลองหม้องเลิกๆพี่น้อง อย่ามันถูกหินเด้อ <laughs> มันถูกหินในงานเขาเด้อพี่น้องแต่ว่าปลาหมูทอกหลายๆอยู่หินน่ะ เมื่อกี้ได้เป็นฝูงเลยพี่น้อง ปลาจีน ได้อีแปบปลาแปบได้ตัวหนึ่งเนาะปลาอีแปบได้ตัวหนึ่ง ได้ปลาจีน ได้ปลาจีนสองตัว
เฮ้ย
ไปไป
อืม
อันนั้นปลาอีหยัง
น้อย
โอ้โหมันสิเหี่ยลงมาดิ เบิ่งเบิ่งมันสิเหี่ย ปลาอีหยัง แม่นบ่ล่ะ ออกข้างนอกก่อน อยู่ไสวะ หาบ่เห็นโอ้นี่เด็กตัวหนึ่ง
ออกบ่ได้แล้วนะ
ได้เออดึงไว้กันนะ เอ ออกง่ายคือหยังเลยคันออกทางหัวมัน ตัวนี้มันได้ดึงไปทางพุ่นแล้ว กลับกัน ปลาจั่งซี้ออกยากเด้อพี่น้อง โอเค ไปซะ
นี่ปะ
ลองตึกเบิ่งน้ำตาดเบิ่งพี่น้อง เสียงน้ำไหลจกๆ
เด้ ตัวก็มีแต่ตัวน้อย
อืมนี่ตัวน้อยๆน้ำตาดน่ะ
เอาอยู่บ่
เบิ่งก่อนเนี่ย
นี่สิปล่อย
ตัวน้อยแล้วก็ปล่อยแล้วเนาะ
ปล่อย
ตัวน้อยพี่น้องปล่อยซะเนาะ ลองตึกตาดเบิ่งพี่น้อง เอาแค่ได้ปลาเนาะ
ที่ขาวๆ
อืม
นี่เด้ ปลาน้ำเอาอยู่บ่
ปลา ปลาอิหยัง กำ
อืม
ปล่อยเลยก็ได้ เฮ้ย อานางเราเอาอยู่แล้วเดี๋ยวเอามาให้อานางก็ได้ เพราะมันให้อานางเบิดพี่
อืม
ไปอีกำพี่น้อง อีกำน้อย ลองตึกเบิ่งน้ำตาดเบิ่งเนาะพี่น้อง เพื่อป่ามันลอยวนๆอยู่ในนี้ ไหลแห้งๆเลยพี่น้อง คือบ่โดดบ่ดาววะเนาะ <coughs> บ่โดดบ่ดาว อู้ นั่นตัวน้อย
นี่เด้นี่เด้
โอ้หลุดหลุดเอาแน่น่ะมันหลุดมันหลุดเอาแน่จับหัวมันไว้เอา บ่จับหัวมันไว้วะ
รุดแล้วนะ
ไปอีแปงพี่น้อง ให้ยานาง
โอ้แต่ตัวน้อยๆปล่อย
น้อยหลายก็ปล่อยล่ะ มันใกล้สิตายแล้วก็เอามาไปให้ยาย
อืม ทางใดอีก
เนี่ยตัวน้อยๆพี่น้อง
รุดเบิดละ
บ่โดดบ่ดาวเนาะ คันโดดดาวๆแล้วแม่นโลดเด้อพี่น้อง ปลาจีนหนึ่งตัวพี่น้อง เอานี่เดี๋ยวตัวหนึ่งอยู่เทิงๆพี่เอามันยัง
อันนั้นมันรุดแล้ว
คือหลุดมั่งสั่นวะ
ขาดบ่ บ่นะ
มันขาดบ่
อืม
เอาใส่ของก็ได้ อืมปลาจีนมันอยู่เป็นฝูงเนาะ
ตึกลงไปหันอ้อมมานี่ซะก่อน จ้ะ
หือ ฮะ มันอยู่น้ำตาดจั่งซี้ล่ะมั้ง ถ้ามันโดดดาวๆมันอยู่น้ำตาดจั่งซี้นะอีกตาดหนึ่ง ปลาจีนเห็นบ่พี่น้องหลายหลาย โอ้หลุดลงมาแล้วตัวนี้ อ๋อใช่ โอ้
ตัวกำลังงาม
อืม นี่ตัวหนึ่ง อ๋อมันตัวใหญ่อยู่เดะนี่
ๆ
ใหญ่อยู่พี่น้อง เอาไป ฝูงนี้ได้สี่ตัว ตึกใส่ตาดพี่น้อง โอ้ โดดโด่งเลยว่ะพี่น้องหลุดเด้หั่น อยู่นำหินแน่เลยโอ้ โอ้ยเป็นตาได้อยู่พี่น้องมันโดดโด่งโด่งโด่งอยู่
อุ๊ยหลุดแล้ว
ปลาหยัง
พี่น้อง
ปลาจีน ฮะ
อืม
ปลาจีนน้อย
บ่น้อยละ หลุดหลุด
มันคือออกได้วะ
หลุดเบิด
เอาปลานี่มันคือเป็นจั่งซี้ ปลาอิหยังบ่นี่พี่น้องปลาจอก
หลุดเบิดเลย
ปลาจีน โอ๊ยโอ๊ยดูนั่นตัวหนึ่งปลาหยังวะ
อื อๆน้อยน้อยว่า
ไปปล่อยมันดีๆมันสิตายนะคันสิปล่อยก็ได้ ลองหว่านน้ำลึกเบิ่งพี่น้อง อันนี้น้ำลึกเดะนี่
เลิกนะบ้านเนี่ย
ห่าเที่ยได้ปลา พวกปลาจีนปลาหยังอะนะ แต่ว่าหว่านลึกหลายก็ไปพ้อหิน หินก็เอายากอีกพี่น้องเอ้ย นั่นเห็นบ่ลึกมันมีปลาโลดเดะ
ปื๊ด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 บ่แม่นน้อยๆเด้
ปลาญ้อนบ่ พู้นน่ะ
ปื๊ด
มันอยู่น้ำลึกอีหลีอุ๊ยตายเหี้ย
พี่น้อง ปื๊ดเนี่ย
พี่น้องเหี้ยตัวหนึ่ง <laughs> มันอยู่น้ำลึกอีหลีพี่น้อง
หยิบเอาได้ไหม
ค่อยๆเป็นค่อยไปเด้อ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  ค่อยๆเอาทีละตัวพี่น้อง หล่นก็บ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องเบิ่งนำกัน อื้อมันเลิกมันหว่านไปอีกก็ได้อีกเดะนี่เชื่อบ่มันก็อยู่นำหมู่นี่ล่ะ
นั่นนั่นนั่น เดี๋ยวก็เหี่ยอีก
เอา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 จับเอาใส่กัน เออตัวนี้ใหญ่แรงพี่น้อง ตัวนี้อยู่ปากอยู่ปาก โอ้ย เป็นซีฟพี่น้องสาวนี่ ตัวหนึ่งอยู่ท้องคอ เอาไปเอาเอาเอาปื้อ
ตัวใหญ่กว่านี้
ปื้อใหญ่อีหลีวะตัวนี้
โอ้
เอาตัวท้องดุมก่อนนี่
โอ้รุดรุดรุด
ท้องดุมพี่น้องโอ้ แล้วแรงแล้วแรงพี่น้องปื้อตัวนี้แม่พี่น้องสะอ่อนดิ
โอ้นี่
เอาใส่ อุ้ยใหญ่มันเป็นฝูงเนาะปลาซุมนี้มันอยู่เป็นฝูงเด้นี่ เอาใส่
นี่ก็ตัวใหญ่
ปื้อ <laughs> สะอ่อน มาไปทั้งหลอดทั้งลุมก่อน โอ้ยยังหลายอยู่พี่น้อง
แม่นบ่ล่ะไม่
ได้ จับไป เอาทั้งดุมซะก่อนเอาอะไรลงมาเออ
รุดแล้ว
เดี๋ยว โอ้ยฝูงนี่เป็นซีพี่น้อง หูแล้วมองมันอยู่เนาะ
คุณ
เอา มันอยู่น้ำเลิกนี่เองพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วเด้บัดนี้พี่น้องสิอัดบ่ได้อีกโดนเด้อสิได้จะจะข้าวอยู่ดอกได้อยู่ดอกจะข้าว เครื่องของแล้วพี่น้องเอ้ย นี่บ้านเป็นหม่องเก่านี่อยากได้อีกบ่ นี่บ่ทางเทิงนี่อยู่พ่อนี่มั้ย นี่บ่
นี่เลย
นี่เด้ เดี๋ยวตัวหนึ่งพี่น้องเอา จับไปเดี๋ยวเสียวให้ ต้องไล่ไปพี่แล้วพี่น้องเอ้ยพี่ ตายแล้วพี่น้อง
ฮะบ่กล้าว่านเขา
มันคือบ่โดดโดดาวโดดาวคือยังหุ่น
อ๋อ ลอยอยู่ในแหเทิงแหเชิงเนี่ยบ่ไปใส่เลย
หัวมันสูบใส่หรือเปล่า เริ่มมืดแล้วพี่น้อง สิถ่ายได้อีกจักคลิปน้อนี่เนาะ อืม
อืม
เสียงป่าวะ
นี่บ่ นี่เด้
ตัวหนึ่ง ปลาจีนพี่น้องได้ตัวหนึ่งอยู่
อืม
อืม ตัวเดียวปะ
อืม ลาพี่น้องรถ
ครับผม คลิปนี้เนาะ มันก็ค่ำแล้วพี่น้อง ก็กระโดนเติบแล้วล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้ก็เดี๋ยวให้เบิ่งผลงานพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งผลงาน ประมาณครึ่งของแล้วพี่น้อง ใช่ป่ะครับ ประมาณครึ่งของแล้วพี่น้องเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ สำหรับคนเขาว่าเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับคนคนเบิ่งแล้วก็เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับพี่น้องโอเค สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมครับผมขอบคุณครับ